ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายอ่ะ ซ้ายขวาซ้าย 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 กลับหลังหันกลับหลังหันคุณแม่
เน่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 
กลับหลังหันค่ะคุณแม่ไปไหม คุณแม่เดินไปหลุดค่ะ
ฮะ
เอามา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 
คุณพ่อถอยง่ายกว่า
ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายยืนตรงหลุดตรงๆซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
โชว์พุงด้วย โชว์พุงด้วย
เฉยๆค่ะ เดินดีไหม
พอแล้วเหรอคะ
เดินดีไหมเอาอีกสักรอบอีกสักรอบอีกสักรอบค่ะอีกสักรอบค่ะอีกสักรอบค่ะ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายอ่ะ ซ้ายขวาซ้ายอ่ะ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย คู่แข่งแก้มกับบินตาเลยค่ะเนี่ย